ก็โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF นะครับวันนี้อยู่กับเกม Garena Free Fire อีกเช่นเดิมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพาคนดูนะครับไปดูกิจกรรมที่ GM แจกนะครับสำหรับสายฟรีทั้งหลายนะครับใครที่อยากได้นะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับก่อนอื่นเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ใครยังไม่กดแชร์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับนั้นเราไปดูกิจกรรมเลยนะครับซึ่งกิจกรรมที่แจกไอวอลสีเขียวหรือว่าเสื้อ Phoenix Force นะครับจะมาในรูปแบบกิจกรรมที่จะแจกนะครับก็คือแจกจุกๆสนุกทุกแมตช์นะครับซึ่งกิจกรรมแจกเสื้อ Phoenix Force หรือว่าไอวอลสีเขียวนะครับจะแจกในวันที่ 2 หาวันที่ 8 สิงหานะครับแล้วก็ผมเห็นคอมเมนต์ใน YouTube นะครับมีคนดูเขาคอมเมนต์ว่าเอ้ยพี่ทำไมวันที่ 2 แล้วทำไม GM ไม่แจกบัตรเปลี่ยนชื่อทำไมถึงไม่แจกบัตรเปลี่ยนชื่อบัตรเปลี่ยนชื่อมาตอนไหนนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อ GM จะแจกวันที่ 9 หาวันที่ 15 นะครับพยายามดูนะครับคนดู วันที่ 9 หาวันที่ 15 นะครับ GM ถึงจะแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับตอนนี้นะครับที่แจกอยู่คือกิจกรรมแจกเสื้อ Phoenix Force และ ice wall นะครับซึ่งกิจกรรมนะครับจะเข้ามาในรูปแบบเก็บโทเค็นนะครับก็คือ login นะครับก็คือกิจกรรมเป็นกิจกรรมแบบนี้ครับเข้ามานะครับ login นะครับคุณจะได้ 1 ดาวไปนะครับทำ damage 1,000 คุณจะได้ 1 ดาวนะครับทำ damage 2,500 นะครับคุณจะได้ 2 ดาวนะครับสังหารศัตรู 1 คนคุณจะได้ 1 ดาวแล้วก็ลงเล่น 60 นาทีคุณจะได้ 1 ดาวซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะมาในวันที่ 2 หาวันที่ 7 นะครับก็คือวันจันทร์หาวันศุกร์นะครับวันจันทร์หาวันศุกร์นะครับมันจะรีทุกวันนะครับก็คือคุณเก็บวันนี้หมดนะครับพรุ่งนี้มันก็จะรีใหม่อีกนะครับคุณดูก็จะมาเล่นแบบเดิมอีกนะครับมาเก็บแบบเดิมอีกนะครับก็จะได้โทเค็นนะครับวันหนึ่งนะครับเราจะได้ 5 โทเค็นนะครับก็คือได้ 5 ดาวนะครับ ซึ่งวันจันทร์หาวันศุกร์นะครับเรารวมกันก็จะได้ประมาณ 15 ดาวนะครับประมาณ 15 ดาวแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็คือมันจะเข้ามาในรูปแบบคูณ 3 นะครับคูณ 3 คือยังไงก็คือคุณมา login 1 ครั้งนะครับคุณก็จะได้ 3 คุณทำ damage 1,000 คุณก็จะได้ 3 ดาวคุณทำ damage 2,500 คุณก็จะได้ 3 ดาวนะครับแล้วก็คุณสังหารคน 1 คนนะครับคุณก็จะได้อีก 3 ดาวและเล่น 60 นาทีคุณก็จะได้ 3 ดาวนะครับรวมทั้งหมดนะครับคุณก็จะได้ทั้งหมด 15 ดาวนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับรวมกัน 2 วันก็ได้ 30 ดาวแล้วก็วันจันทร์หาวันศุกร์นะครับได้มา 15 ดาวรวมทั้งหมดนะครับได้เป็น 55 ดาวซึ่งนะครับไอวอลนะครับมันก็จะเข้ามาวันที่ 7 กับวันที่ 8 นะครับให้คุณแลกนะครับให้คุณเอาดาวที่คุณเก็บสะสมมานะครับไปแลกนะครับซึ่งไอวอลนะครับจะใช้แค่ 25 ดาวในการแลกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะก็ได้นะครับเพราะว่ามันแลกได้แค่ 25 ดาวเท่านั้นนะครับส่วนเหลือก็เอาไปแลกอย่างอื่นนะครับส่วนเสื้อ Phoenix Force นะครับเสื้อ Phoenix Force นะครับไม่ได้ใช้ดาวแลกนะครับส่วนเสื้อ Phoenix Force นะครับก็คือวันที่ 7 และวันที่ 8 นะครับให้คนดูเข้ามาเล่นนะครับ 120 นาทีนะครับคนดูก็จะได้เสื้อ Phoenix Force ไปเลยครับไม่จำเป็นต้องใช้ดาวแรกครับและกิจกรรมนี้นะครับซิ่งเหนือการทะยานไอเทมนะครับกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมผมจะเรียกว่าเหรียญตัว M เนาะเหรียญตัว M นะครับก็คือให้คนดูเข้ามา login นะครับคุณก็จะได้1อันนะครับแล้วก็ลงเล่น30 นาทีคุณก็จะได้1อันนะครับกิจกรรมนี้ก็จะมาในวันที่2หาวันที่7เหมือนเดิมนะครับก็คือวันจันทร์หาวันศุกร์นะครับแล้วก็มา login ทุกวันนะครับก็คือมันจะรีทุกวันแล้วก็คนดูก็มา login ทุกวันมาเล่นทุกวันนะครับคนดูก็จะได้นะครับซึ่งวันจันทร์หาวันศุกร์นะครับรวมกันเหรียญนะครับก็จะได้ประมาณ10เหรียญนะครับส่วน10เหรียญนะครับให้คนดูเอาไปแลกนะครับก็คือชื่อเข้ามาในแลกนะครับก็คือมันจะมีให้แลกก็คือเป็นนาคนะครับก็คือเนตรมังกรนะครับก็คือเนตรมังกรนะครับก็คือใช้เหรียญ6อันในการแลกนะครับถ้าใครยังไม่มีก็ไปแลกได้นะครับความสามารถของตัวละครตัวนี้นะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้สามารถมองเห็นศัตรูที่กำลังใช้พยาบาลอยู่หลังกำแพงได้นะครับแล้วก็ มี skin ให้แลกอีกนะครับ skin ตัวนี้ก็ใช้6เหรียญนะครับในการแลกนะครับ skin นี้เป็น skin ของแม็กลาเรนนะครับก็สวยอยู่นะครับคนดูส่วนดาวแลกชุดนะครับดาวแลกชุดที่มัน bug อยู่นะครับที่ bug อยู่นะครับ GM ได้แจ้งมาแล้วนะครับ GM บอกว่าแก้ bug อาทิตย์หน้านะครับจะเปิดให้เล่นเพิ่มวันที่4หาวันที่11นะครับแบบนับนาทีนะครับไม่ใช่นับเกมนะครับก็คือ GM ได้แจ้งมาแล้วนะครับก็คือ วันที่4หาวันที่11นะครับก็โอเคครับเราก็มาอยู่ในหน้านี้ของเกมอีกนะครับซึ่งกิจกรรมเมื่อเที่ยงคืนของวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมของ Woodpecker และ Desert เข้ามาใหม่นะครับกิจกรรมนี้ก็คือมีระยะในการเล่นนะครับเวลา7วันนะครับก็คือมาในรูปแบบสุ่ม8ทีการันตีถาวรนะครับใครที่ยังไม่เล่นนะครับก็รีบไปเล่นนะครับเริ่มต้นแค่9เพชรนะครับมีโอกาสได้ปืนถาวรเลยนะครับแค่9เพชรเองนะครับก็คือ Desert นะครับ Desert ก็คือความสามารถหรือ stat ของ Desert นะครับก็จะเพิ่ม damage นะครับลดความเร็วในการ reload แล้วก็เพิ่ม magazine นะครับก็ดีอยู่นะ skin มันก็สวยอยู่นะคนดูใครยังไม่เล่นก็รีบไปเล่นนะครับส่วน Woodpecker นะครับจะเพิ่มระยะ2ลบ magazine แล้วก็เจาะเกราะ1เจาะเกราะนี่มันดีนะคนดูมันแรงนะครับมันแรงก็เหมือน damage นะครับ เพิ่มทั้งระยะแล้วก็ damage อีกนะครับก็คือใครยังไม่สุ่มก็รีบไปสุ่มนะครับแล้วก็มีท่าเต้นนะครับ ลดนะครับท่าเต้นนี้ผมมีแล้วนี่ท่าเต้นนี้ผมมีแล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมมีอันใหม่มาอันไหนมาบ้างกิจกรรมก็คือเนี่ยกิจกรรมนี้อีกนะครับก็คือกิจกรรมแม็กลาเรนนะครับก็คือ เป็นกาซานะครับกาซา5เหรียญนะครับก็คือจะมีสีทองและสีม่วงนะครับส่วนสีม่วงนะครับก็คือ เพิ่มความเร็วสูงสุด2นะครับลดความเสียหายลดความเสียหายนะครับมันก็จะ ไม่ทนนะครับก็คือมันก็จะแตกง่ายนะครับก็ส่วนสีทองนะครับก็คือความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้น2นะครับ ความทนทานเพิ่มขึ้นอีก1นะครับ เพิ่มขึ้นอีก1ก็คือมันก็จะถึกขึ้นไปอีกนะครับก็ความเสียหายลบ1นะครับความเสียหายลบ1ก็ มันก็ไม่ทนนะครับก็คือโดนยิงนะครับโดนยิงมันก็จะแตกง่ายนะครับสมมุติว่าศัตรูยิงเรานะครับมันก็จะทำให้แตกขึ้นง่ายนะครับรถก็จะแตกง่ายนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละครับใครยังไม่ได้ไปเล่นก็รีบไปเล่นนะครับส่วนผมนะครับก็คือไม่เอาครับผมไม่เอาครับ แล้วก็ ส่วน Lucky หรือว่าโกลอยอนฟรีนะครับโกลอยอนฟรีนะครับเหลือเวลาแค่3วันนะครับใครยังไม่ไปสุ่มใครยังไม่ได้ชุดนี้ก็รีบไปสุ่มซึ่งเวลาใน3วันก็คือวันที่4นะครับ GM จะอัปเดตเกมนะครับใครที่ยังไม่ไปสุ่มก็รีบไปสุ่มนะครับเพราะว่าอัปเดตเกมก็คือวันที่4อัปเดตเกมนะครับแล้วก็วันที่5ก็จะ re-rank ใน44นะครับส่วนผมนะครับจะยังไม่สุ่มเพราะว่าผมได้แล้วนะครับผมเก็บบัตรไว้สุ่มอันใหม่นะครับส่วนวันที่7หาวันที่9นะครับภายในระยะเวลา2วันนะครับให้คนดูเข้ามา เล่นนะครับ5เกมนะครับ5เกมนะครับคนดูก็รับ skin McLaren ของ Bigfoot ไปเลยครับก็สรุปนะครับผมก็มาสรุปให้นะครับคนดูนะครับคนไหนที่ยังไม่เข้าใจคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับคนไหนที่ เห็นนะครับมันบั๊กหรือว่ายังไม่ได้บัตรเปลี่ยนชื่อยังไม่ได้โทเค็นดาวนะครับก็ผมก็มาสรุปให้ในคลิปนี้นะครับเรียบร้อยนะครับก็หวังว่าคนดูจะชอบคลิปผมนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีแค่นี้นะครับก็ใครยังไม่ได้ไปเล่นหรือว่ามันติดบั๊กก็รอให้วันมาถึงนะครับหรือว่าวันที่ GM แก้นะครับ GM ก็จะแก้ในนั้นๆนะครับผมก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์นะครับเข้ามาได้นะครับผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับส่วนคนไหนที่ผมยังไม่ได้ตอบนะครับก็ขอโทษแล้วกันเนาะผมก็พยายามจะอ่านให้ทุกคอมเมนต์ก็โอเคครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับฝากกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับก็เจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันคลิปใหม่ครับคลิปนี้ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ